สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องกับพี่นิกรเหมือนเก่าเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็อยู่บ้านสวนจ้ะ เพราะว่าน้องกับพี่นิกรมาต่อข้างๆไว้เก็บของนะจ๊ะ พี่นิกรกำลังมุงหลังคากันนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าตรงนั้นมันก็นอนเป็นที่นอนแล้วก็เก็บแต่มันไม่พอจ้ะ ก็เลยต่อข้างๆไว้เก็บของจ้ะ เพราะว่าพี่นิกรเกษียณแล้วเราก็ถ้าปลูกบ้านยังไม่เสร็จเราก็ต้องทยอยเอาของไปเก็บไว้ก่อนจ้ะ ก็เลยมาทำที่เก็บของไว้ก่อนนะจ๊ะ บ้านสวน <laughs> ดูพี่นิกรกำลังปีนหลังคา บ้านคนจนนะจ๊ะเนาะ <laughs> เหมือนบ้านเราก็เรียกเพิงหมาแหงนนะจ๊ะ ที่พักชั่วคราวนะจ๊ะเนาะ <laughs> ดูบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะเนาะ <laughs> น้องก็ถ่ายไปถ่ายมาก็ต่อไปก็จะได้ถ่ายแต่วนอยู่แต่บ้านสวนนี่แหละเนาะจ๊ะเนาะ แต่ก่อนก็ถ่ายหลังบ้านสระบุรีบ้านพักข้าราชการนะจ๊ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็ดูพิธีกรทำต่อเป็นเพิงข้างๆออกมาไว้เก็บของนะจ๊ะ มันเป็นบ้านพักชั่วคราวเนาะจ๊ะเนาะ แต่มันก็พักสบายเลยจ้ะ <laughs> เวลาไปเราก็จะได้ทยอยเอาของไปเก็บไว้จ้ะ เวลาปลูกบ้านเสร็จก็จะได้รื้อออกเลยจ้ะ เพราะตรงนี้จะเอาไว้ปลูกผักปลูกหญ้ากินเนาะจ้ะเนาะ เพราะข้างหน้าเราก็ปลูกเป็นพวกผลไม้ต้นไม้ใหญ่ ส่วนแถวที่ปลูกบ้านนี้ต่อไปก็จะเอาไว้ปลูกผักปลูกอะไรกินเนาะจ้ะ ส่วนข้างหลังตรงนี้ที่เป็นกระท่อมเถียงนา ก็ถ้าไปอยู่ก็คงซื้อดินมาถมเพิ่มอีกจ้ะ ให้มันชนขอบสระเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไว้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ ขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เด้อจ้ะ ถ้าน้องกับพิธีกรไปหาไม่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่หลายเรื่องเนาะจ้ะเนาะ มาดูพิธีกรทำต่อเพิงออกไปอีกเนาะจ้ะ <laughs> ถ้าเป็นบ้านน้องก็เรียกเพิงหมาแหงนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถึงจะเป็นแบบไหนก็เป็นของบ้านเราเนาะจ้ะ อยู่สบาย อากาศก็บรรยากาศก็ดีบ้านสวนจ้ะ อยู่ง่ายๆนะจ๊ะ นี่ น้องก็จับกล้องพักนี้รู้เป็นไรจับกล้องไม่ค่อยนิ่งเลย ก็ไว้เดี๋ยวก็น้องก็จะให้ฟังดนตรีดูพิธีกรไปด้วยนะจ๊ะเนาะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เด้อจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ เสียงเหมือนเรา อืม